ครับ นี่ยกมาจากไหนครับเนี่ย ยกมาจากไหนเนาะ
ผมจากหลักสี่
หลักสี่
ไอ้สรายุทธอะที่เมืองเอกที่ผมโทรมาใช่ใช่ใช่ครับครับใช่ครับครับ
อ๋อคุณที่เจ้าของรถเลยเนาะ อาการเป็นไงครับตอนนี้
ก็พอวิ่งได้แต่ตอนก่อนนั้นเลยเพื่อคนรู้จักเลยเล่นกันว่าไอ้ดูน้ำมันเครื่องมันจะมีตัว นั้นแต่พอวิ่งได้นิดหน่อยเท่านั้นเองคือเอาช่างเขาบอกนะ
ครับ
ว่าคือสายพานในตัวอะไรนะซีอะไรสักอย่าง
เดี๋ยวเรา
ครับครับ
ขอดูหน่อย
รูปที่เขาชิ้นส่วนที่มัน หลุดออกมานะครับพอขยับตัวมาวิ่งรถได้นะครับ สั้นๆ โอเค
Honda City ครับ ยกมา อีกหนึ่งคันนะครับเดี๋ยวกำลังมา กำลังตามมาอีกหนึ่งคัน BRV นะครับ จากศูนย์บริการแห่งหนึ่งนะครับ
กุญแจอยู่ในรถได้เลย แล้วก็ พอจะถอยได้นิดๆนะ
ไปดูเรื่องใหม่
อย่าไปด้านบนนะ
อย่าเพิ่งอย่าเบรกอย่าเพิ่งอย่าเบรก ออนนี่ กดอีกที เลขไมล์100,000นะเลขไมล์100,000อ่ะสตาร์ทดูดิ โอเค วีระคาร์เซอร์วิสครับ Honda City นะครับยกมาอีกหนึ่งคันนะครับ จากไหนไม่ทราบ จำไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจัดการให้สายพาน CVT นะวันเดียวเสร็จรอรับได้เลยนะครับ วันเดียวเสร็จรอรับได้เลย ยกมาจากไหน
ยกมาจากหลักสี่
อ๋อหลักสี่โอเคไม่ไกล
เมื่อวานลูกค้าก็ไปซื้อมา แต่ว่าซื้อไอ้นี่มาให้ฮีโร่ซื้อ 50,000เขาซื้อจากหนองจอกเลยลงไม่ไป
อ๋อ
ไปตายอยู่หลักสี่ผมยกไปส่งที่ไอ้บางเลน บอกอย่าไปปั้นว่างั้น
อ่า
ผมไปทำยกสูงนี้แหละ
ครับ
ขอบคุณมากเนาะ
ครับผม
อ่ะถอยหลังได้ไหม
ได้
เดินหน้า โอเคไม่เป็นไรพอแล้ว อาการเป็นไงฮะ
ก็
วิ่งได้ดีหรือว่าวิ่งไม่ได้ไหนดู
ตอนนี้ที่ ว่าวิ่งไม่ได้ถ้าคือจะมีเศษอะไรเนี่ยเศษไอ้ตัวนั้นออกมาใช่ครับใช่
อ๋อไม่เสร็จไม่เสร็จสายพานแล้ว ครับ ได้เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้ครับ
ผมนอนรอที่นี่เลยคือเวลาวันนี้ครับได้
ครับเดี๋ยวมีห้องลูกค้าที่ให้นั่ง
ขอบคุณครับ ข้าวกลางวันนี้มีขายที่ไหนไม่รู้
เดี๋ยวต้องออกไปเซเว่นนะครับเดี๋ยวให้มอเตอร์ไซค์
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวจะสั่งก็ได้ไม่เป็นไรครับขอบคุณมาก
อ๋อสั่งแกร็บก็ได้ครับ
อะไรพี่
ขอบคุณมากครับ
อ่ะรถตู้ใครมาอีกหนึ่งคัน
กว่าจะทำก็ไม่รู้ทำอะไรไหมเดี๋ยวจะจับ แม่ง